ด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม นะครับวันนี้เราก็จะมานะครับรีวิวนะครับให้ฟังกันนะครับสำหรับเจ้า มาย่าตัวนี้ นะครับตัวนี้พอดี น้องชายสุดหล่อส่งมาให้พี่โบ set up นะครับก็ set up ตั้งแต่หัวยันหางเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่เลยทำการย้าย volume ให้อยู่ทางด้านล่างนิดนึงนะบางทีบางคนเล่น Strat เนี่ยนะครับไม่ถนัด volume ตรงนี้นะครับแต่เวลาทำให้เล่นเนี่ยมันรู้สึกมันปิดไปนะครับน้องชายก็เลยย้าย volume อยู่ล่าง ถอดโทนออกประมาณนั้นเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่ากีตาร์เกรดแบบนี้ราคาแบบนี้ทำออกมาได้เยี่ยมมากๆดีกว่าเรียกว่าโอ้โหทำออกมาได้ดีกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับสมัยก่อนเนี่ยเรียกว่า โอ้โหราคาแพงกว่านี้ยังได้เกรดไม่ขนาดนี้เลยนะครับนะยุคผมเมื่อก่อนนี้นะครับ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวนี้การแข่งขันสูงมากๆบอกได้เลยว่าใครที่ซื้อกีตาร์ราคาหลักพันเนี่ยแล้วได้สเปค ได้เขาเรียกว่า feeling ได้ feeling ขนาดนี้นะครับผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับในกีตาร์ระดับหลักพันอย่างนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนี่นะครับสวยด้วยแล้วก็ที่สำคัญคืองานดีด้วย นะครับงานดีนะ make in อะไร Japan นี่มาย่า Japan ประมาณนี้นะครับทำออกมาได้เหมือนแบบพวก Fender หัวโตเลยอะไรประมาณนี้นะครับแหมเรียกว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วเสียงใช้ได้เลยนะทุกแก๊กเลยเสียงดีมาก ออกได้ชัดเจนมากๆนะครับชัดถ้อยชัดคำใช้ได้เลยนะครับ โอ้โหแจ๋วเลยนะครับอ่ะฟังเสียงอื่นๆกันบ้าง โอ้โหใส่สายเบอร์ 10ด้วยนะครับน้ำหนาเด้งๆกันเลยทีเดียวนะครับต่อมาเป็นเสียงแตก โอ้โหนะเสียงแตกก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะครับต่อมานะครับเป็นเสียงอะไรเสียงโซโล่แล้วกันนะครับ นี่ พี่JUMBOH GUITAR FIRE setup ไม่ต้องห่วงเล่นได้ตั้งแต่ fret แรกยัน fret สุดท้าย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับคือเล่นได้หมดใช้ได้เลย โอ้โหถือว่าแจ๋วแหววสะใจเลยนะครับอ่ะใครที่จะซื้อขายกีตาร์เอฟเฟกนะก็นึกถึง JUMBOH GUITAR FIRE ไว้ได้นะครับก็รับ setup ด้วยนะครับไม่ว่าจะกีตาร์หรือเอฟเฟกก็ส่งกันมาได้เลยนะครับนี่เลยครับอย่างตัวนี้นะครับจัดไปเดี๋ยวกำลังจะแพ็คกลับส่งให้นะครับค่า setup ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับถือว่าเป็นกันเองมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือได้งานดีๆเนียนๆแบบนี้ได้เสียงดีๆแบบนี้นะครับผมว่าคุ้มนะครับ กีตาร์นะครับการ setup ที่ดีมันต้องดีจากเสียง clean ก่อนนะครับเพราะเสียงดีเสียง clean ดีแล้วเนี่ย เวลาเราจะเอาไปแต่งในเสียงแตกนะครับมันง่ายมากๆเลยแล้วมันก็ทำให้มัน smooth กันเบสกลางแหลมไม่มีบวมไม่มีเบลอ เนี่ยนะครับเวลาเราเล่นเสียงแตกมันจะเล่นง่าย นะมันจะชัดถ้อยชัดคำ โอเคจัดไปใครอยาก setup จัดไปได้ครับจัดไปครับ